สวัสดีครับน้องบีฟักแตกนะครับ คลิปนี้ให้น้องคนเดียวเลยนะครับแรงชัดจะเต็มทุกประเด็นที่น้องคิดนะครับ มีหลายคนหลายท่านนะครับถามว่าทำไมถึงเรียกบีว่าน้องนะครับก็มันรุ่นน้องจริงอะครับ นะครับมันเกิดปี26นะครับแล้วจะให้ผมเรียกมันว่าไงพี่เหรอ นะครับหน้ามันแก่เกินอายุนะครับหน้ามันโกงอายุ นะครับผมจะบอกให้นะครับ <laughs> ที่มันต้องใส่แว่นเพราะว่าตามันแบบนี้ฮะนะครับมันเลยก็เลยต้องใส่แว่นทำไมถึงต้องใส่แว่นสาเหตุเพราะตามันเป็นแบบนี้ฮะนะครับต้องเปิดดูก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีบางสิ่งบางอย่างทุกท่านอาจจะไม่เคยเห็นรูปจริงๆใช่ไหมผมมีหมดนะครับเนี่ยแต่ผมขี้เกียจโพสต์นะครับ ครับผมสวัสดีครับนะครับ พวกกระเรียนนะครับแชร์กันเลยฮะนะครับพวกสายกระเรียนได้หมดนะครับมาฟังดูแล้วก็คิดเอานะครับล่าสุดนะครับได้ออกมานะครับโพสต์นะครับในเรื่องเกี่ยวกับปู่ใช่ไหมนะครับบอกว่าปู่เข้าไปคอมเมนต์นะครับเอ้าก็ขำอ่ะทำไมอ่ะนะครับก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่จริงไหมของกูเนี่ยในเฟซกูเนี่ยยิ่งกว่านี้อีกใช่ไหมยังเฉยๆเลยอ่ะใช่ไหม อ่อนงาคือหนึ่งนะครับผมจะบอกให้สาเหตุคือหนึ่งกลัวว่าคนในเพจเนี่ยนะครับจะรู้นะครับในเรื่องเกี่ยวกับการสร้างเพจที่เอาประเด็นนะครับในเรื่องส่วนตัวมากกว่าส่วนรวมนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าสมมุติเนี่ยนะครับสังคมในโลกเพจของเขาเนี่ยถ้ารู้ความจริงคือหนึ่งนะครับเห็นโพสต์ของผมแต่ละโพสต์แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะครับในเรื่องเกี่ยวกับความเสียหายส่วนมากจะเป็นนะครับการเขียนในวลีเด็ดนะครับเพื่อจะใส่ร้ายนะครับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับแค่เอาชนะนะครับแค่จะเอาชนะผมเฉยๆทีนี้เนี่ยคนที่อยู่ในเพจเขาเนี่ยแต่ละคนมีการศึกษาแต่ละคนเนี่ยมีความคิดเขามองดูแล้วเขาก็มองดูเป็นเรื่องไร้สาระนะครับโดยเฉพาะนะครับในเรื่องเกี่ยวกับนะครับเฟซผมที่เขาเอาไปลงเนี่ยนะครับคนดูน้อยคนแชร์น้อยเพราะอะไรเขาบอกว่านี่มันเป็นเรื่องส่วนตัวและไม่ใช่เรื่องความผิดของปู่มหามุนีโดยตรงนะครับเป็นแค่เพียงนะครับปู่มหามุนีออกมาพูดคนที่มาจากนะครับไร้คุณสันทรเขาบอกว่าไร้สาระแล้วดูทำพ่อมึงเหรอนะครับสุนทรไร้สาระแล้วดูทำพ่อมึงเหรอนะครับชัดเจนไหมฮะผมตอบอย่างนี้ชัดเจนนะครับถ้าไร้สาระไม่ต้องดูครับเอาเวลาที่มีค่าของคุณไปทำงานนะครับเดี๋ยวจะโดนด่าซะนะครับเดี๋ยวหัวลั่นนะครับกระเรียนต้องกระเรียนให้เป็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจะด่าใครหรือจะว่าใครตำหนิใครพยายามใช้เหตุผลถ้ามึงคิดว่าเฟซเขาดูแล้วไร้สาระไม่ต้องเข้ามาดูไอ้หน้าหนังแตกนะครับตามไปด้วยเลยชัดเจนนะ ผมเป็นคนที่ว่าและอีกอย่างหนึ่งนะครับ ทำไมคนถึงตามเฟซผมเยอะนะครับถามว่าเขาชอบผมเหรอเปล่านะครับคนในเฟซที่ติดตามผมเป็นแสนเนี่ยเขาไม่ได้ชอบนะไม่ได้ชอบผมนะคุณต้องเข้าใจแต่เขาชอบนี่นะครับไอ้นี่ฮะมันอยู่ในสมองผมนะครับความรู้ประสบการณ์และความเป็นจริงเข้าใจไหมฮะ นะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเฟซผมเนี่ยไม่ต้องโปรโมทมันไม่เหมือนเพจเนี่ยคุณอยากให้คนเข้าเท่าไหร่ใช่ไหมคุณก็จ่ายเงินเพื่อโปรโมทให้คนเข้ามานะครับแต่เฟซของผมเนี่ยทุกคนเนี่ยนะครับที่เข้ามาติดตามคือเข้ามาดูเนี่ยคือเขาเข้ามาด้วยใจนะครับบางคนไม่ชอบก็เข้ามาแย่หน่อยหยอกหน่อยใช่ไหมว่าคุณต้องเข้าใจด้วยผมถึงบอกอ่ะอย่าเอาเพจของคุณ600,000 คนมาเทียบกับผมแสนกว่าเพราะของผมเนี่ยแสนกว่าเขามาด้วยใจนะครับและเขาเข้ามาเอาความรู้นะครับไม่จำเป็นต้องโปรโมทนะครับของผมไม่ต้องกดโหมดและไม่ต้องเสียตังค์เขาเข้ามาเองเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีบางสิ่งบางอย่างต้องทำความเข้าใจเพจกับเฟซนะครับลองไปดูเฟซจริงมันนะครับมีคนดูไหมนะครับไม่มีนะครับไม่มีนะครับเพราะอะไรฮะเพราะเป็นคนที่ยังปิดบังความชั่วร้ายความเลวระยำของตัวมันเองเอาไว้แต่เฟซผมไม่มีนะครับ1การผิดกฎหมาย2การเหยียบย่ำศาสนาของผมไม่มีนะครับเฟซผมรับศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์ศาสนาเซนเต๋าทุกอย่างนะครับไม่ว่าคุณจะศาสนาอะไรก็แล้วแต่เพราะทุกๆศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีทุกอย่างที่มีเกิดขึ้นอยู่บนสังคมนะครับคือสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างคือครูครับไม่มีใครหรอกครับ ที่จะไม่ผิดถูกไหมฮะแต่การผิดของเขานะครับเราก็ต้องอธิบายนะครับให้สังคมเข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยนะน้องบีฟักแตดฟังพี่นิดนึงนะอย่ามาอ้างนะครับเพจมึงแค่แบนกูปุ๊บตูมึงก็ไม่มีคนดูแล้วนะครับแต่ถ้ามึงเอาหลักปัญญาเอาหลักความจริงมาพูดกัน กูถามมึงแค่นี้ก็พอนะครับให้สังคมเนี่ยช่วยคิดนะครับถ้าผมผิดจริงอ่ะนะครับ เพจเฟซผมเนี่ยไลฟ์สดนะครับชัดเจนหลักฐานผมชัดเจนนะครับทำไมไม่มีตำรวจทำไมไม่มีทหารล่ะครับในเมื่อถ้าผมผิดจริงถูกไหมผมเสพยาจริงใช่ไหมมีหลักฐานประวัติใบแดงนะครับต่างๆทำไมตำรวจไม่เข้ามานะครับเพราะเขาบอกว่าโอ้ยไอ้บีฟักแตกอีกแล้วนะครับ ก็หาเรื่องนะครับใส่ร้ายคนนั้นนะครับตำหนิศาสนาคนนี้นะครับว่าคนนั้นว่าคนนี้ด้วยนะครับวิสัยส่วนตัวถ้าภาษาวัยรุ่นเรียกว่าปลมนะครับคนมีปมนะครับเพราะฉะนั้นสังเกตนะครับในเฟซผมเนี่ยไม่ว่าบังไม่ว่านี้ไม่ว่ายอไม่ว่ามะนะครับศาสนาอิสลามผมเคารพหมดทุกคนไม่ว่ารุ่นน้องรุ่นพี่นะครับคุณจะกระเรียนมาในรูปลักษณะใดโอเคจัดมา นะครับแต่เวลาผมเปิดใจผมจัดกลับคุณต้องรับผมไม่ได้นะ นะครับคุณต้องรับผมไม่ได้คุณจะมาอ้างบอกว่าไปนั่งด่าพ่อล่อแม่คนอื่นต้องบอกก่อนฮะวิสัยของผมจริงๆถ้าติดตามเฟซผมจริงจะรู้ทันทีว่าผมไม่เคยด่าใครก่อนนะครับมีแต่เช้าตื่นขึ้นมาปุ๊บสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็สวัสดีก่อนใครตอบคอมเมนต์มาไม่ดีกูด่านะครับก็มึงยังคอมเมนต์ด่ากูได้ทำไมกูจะด่ามึงกลับไม่ได้ จริงไหมครับทุกท่านฮะและบอกให้เลยฮะมันเป็นความรู้ให้กับคนที่อยู่ในโลกโซเชียลนะครับให้มีจิตใจที่แข็งนะครับไม่ต้องไปกลัวนะครับคนเหมือนกัน นะครับมึงบ้ากูก็ไม่ได้ไปบ้าบนหัวโคตรพ่อโคตรแม่มึงนี่เอฟจริงป่ะจริงป่ะเอฟ ถูกป่ะนะครับกูจะบ้ากูจะบอกูก็ไม่ได้ไปบ้าบนหัวโคตรพ่อโคตรแม่มึงนี่ถูกไหมฮะ ถูกไหมเอาไว้ให้กูไปสร้างความเดือดร้อนให้หัวบนหัวโคตรพ่อโคตรแม่มึงก่อนแล้วมึงค่อยว่ากูถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีบางสิ่งบางอย่างเหตุผลมันต้องมีนะครับแถกูก็ไม่ได้ไปแถบนหัวโคตรพ่อโคตรแม่มึงนี่ถูกไหม ถูกป่ะนี่ไงทักษะนะครับกระตุ้นหน่อยกระตุ้นจิตใจหน่อยไอสัตว์เข้ามาไม่ดีลั่นนะผมบอกไว้ก่อนนี่กูมีแอดมินจิตอาสาด้วยนะครับแล้วเขาด่ากลับก็อย่าไปนี่กับเขานะเพราะทุกคนถ้าเกิดเรื่องปุ๊บวอเข้ามาหาผมเดี๋ยวผมให้นักข่าวไป standby นะครับ คือบอกว่าปู่มหามุนีเขาบอกมาแบบนี้นะครับ คือคนเราไม่ผิดเขามาด่าเราก่อนจัดมันเลยนะครับถ้าก็ถามบอกว่าผมไม่ได้ด่าคุณผมไม่ได้ว่าคุณเอาก็คุณด่าปู่ผมนะครับ คุณด่าปู่ผมนะครับผมมีสิทธิ์ที่จะปกป้องคนที่ผมรักคนที่ผมชอบพูดไปแค่นี้พอนะครับถ้ามันมีปัญหามีอิทธิพลเดี๋ยวผมพาไปปราบ นะครับพาไปปราบเลยนะครับไอ้พวกมีอิทธิพลในชอบนะครับสดไม่กลัวฮะกลัวกาก นะครับผมเป็นคนแบบนั้นเลยถ้าว่ากันด้วยแบบเขาเรียกว่าเจ๋งๆกันไปเลยคือมึงอยากได้แบบไหนเดี๋ยวกูจัดให้มึงทุกรูปแบบนะครับเอาแบบนั้นไปเลยถ้ามึงไม่มีเหตุผลอย่ามาร้องไห้นะครับอย่าพาพ่อแม่นะครับมากราบขอโทษนะเพราะผมเล่นกับคุณผมไม่เล่นกำลังนะครับผมเล่นด้วยปัญญานะครับ เอาแบบว่าพ่อแม่คุณต้องขอนะครับผมชอบแบบนั้นเพราะผมจะต้องขอเหตุผลก่อนว่าด้วยสาเหตุอะไรคุณถึงมาคอมเมนต์ด่าผมในนี้นะครับคุณรู้จักผมมาก่อนเหรอนะครับ ผมจะให้ทนายเขาจัดการผมไม่ยุ่งหรอกนะครับผมเป็นคนที่แบบไม่สู้คนนะครับแต่ถ้าผมจะสู้นะครับผมต้องเอาให้มันลาบนะครับเอาให้มันซีโรลาบให้ได้นะครับนิสัยผมนะครับเพราะผมถือว่าผมเปิดโลกเฟซเนี่ยผมเพื่อเอามาบันเทิงฮา นะครับพ่อตายเป็นอะไรครับคุณอะไรเนี่ยคุณโน่นะครับคุณโน่ครับคุณตีโน่ครับพ่อคุณเป็นอะไรตายฮะนะครับคอมเมนต์ยังโง่เลยนะครับชื่อเฟซเป็นชื่อคุณแล้วคุณบอกพ่อตายพ่อตายมึงเอาไปหาหมอเลยฮะนะครับไม่ต้องมาบอกกูนะครับกูไม่ใช่โคตรเง่าสักหลาดมึงนะครับกูไม่ใช่พี่น้องมึงนะครับมึงต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับแต่ถ้ามึงจะขอทานนะครับหรือแบบปู่ครับช่วยงานศพพ่อผมหน่อยพ่อผมตายโอเค มึงส่งภาพมาเดี๋ยวผมเอาให้สำหรับเพื่อน FC ช่วยกันบริจาคนะครับไม่มีโรงหรอนะครับไม่มีเงินจัดงานศพหรอเดี๋ยวจัดให้นะครับเราอนุเคราะห์เพื่อนมนุษย์ด้วยกันอยู่แล้วนะครับต้องถามก่อนพ่อมึงเป็นอะไรตายวะนะครับอย่าบอกนะว่าพ่อมึงโดนใบก้นเหลืองตายนะครับนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีบางสิ่งบางอย่างฮะการสนทนานะครับการพูดจานะครับมันเป็นเรื่องปกติบนสังคมไม่ว่าต่อหน้าและลับหลังกูก็พูดแบบเนี้ยนะครับกูมีหลักฐานชัดเจนถ้าไม่เชื่อนะไอ้บีฟักแตดนะเก่งจริงอ่ะไม่ต้องแบนไอ้น้องพี่จะบอกให้นะครับครูบาอาจารย์ของพี่เนี่ยบอกมาเสมอคนที่เปิดเผยตัวตนของตัวเองคือบุคคลผู้บริสุทธิ์เขาไม่กลัวนะครับในสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง ครับผมธรรมดาฮะนะครับผมถึงบอกไงนะครับถ้าคุณเข้ามาด่าผมนะครับคุณต้องรับคำตอบจากผมให้ได้นะครับและทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันมีเหตุและผลของมันแน่นอนนะครับและอย่าเอามาเปรียบเทียบไอสัตว์คน600,000จะมาสู้คน60,000ไอสัตว์ของกูเนี่ยคนแสนกว่านะครับเขามาด้วยใจนะครับเขามาเพื่อคลายเครียดนะครับบางท่านเนี่ยนะครับในเฟซผมเนี่ยบางท่านเครียดนะครับแชทเข้ามาคุยส่วนตัวกับผมนะครับผมก็บอกว่าพี่ลองคิดดูนะทุกคนเนี่ยเขามีสภาวะการเป็นอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับการงานการเงินทุกคนมีภาวะหมดแต่พี่ฮะถามว่าพี่เครียดไปแล้วเนี่ยเพื่อประโยชน์อะไรนะครับทำไมพี่ไม่เปลี่ยนจากความเครียดโดยการหาเครื่องยึดนะครับไอสิ่งที่มันเราพิจารณาแล้วว่าถ้าเรายึดไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้กิจการการงานครอบครัวเราดีขึ้นนะครับทำไมเราไม่หาที่ผ่อนคลายที่มันแบบคลายสมองนะครับพี่จะไปนั่งเครียดมันทำไมอ่ะในเมื่อทุกคนเขาก็ไม่รอดครับถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางสิ่งบางอย่างนะครับผมอยากจะบอกให้ว่าเฟซผมเนี่ยทุกคนเขามาด้วยใจนะครับผมไม่ได้โปรโมทนะครับผมไม่ได้โปรโมทผมไม่เสียตังค์เฟซผมนี่ฟรีนะครับทุกคนเข้ามาแสนกว่าเนี่ยบางคนเนี่ยเข้ามาแชร์ทุกครั้งนะครับผมยังต้องบอกเลยบอกพี่ครับบางทีบางสิ่งบางอย่างผมเนี่ย40แต่ถามว่าทำไมผมต้องเรียกพี่ในหลักของสังคมคือผมให้เกียรติไงนะครับบางทีรุ่นน้องผมไม่เห็นท่านผมก็ต้องเรียกพี่นะครับคือให้เกียรติก่อนนะครับและเมื่อเขาไม่ให้เกียรติเราปุ๊บตูมเราใส่เขาได้เต็มที่เราพูดได้เต็มปากพี่ครับผมให้เกียรติพี่ผมเรียกพี่ทุกคำผมเรียกคุณทุกคำแต่คุณด่าผมผมก็ด่าคุณกลับคุณต้องรับผมให้ได้ นี่ไงนะครับแล้วเราพูดได้เต็มปาก <coughs> นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับบีฟักแตกฟังปู่ให้ดีนะ เวลาเองจะทำอะไรเนี่ยพยายามเอาหัวใจทำนะครับไม่ใช่เห็นประโยชน์หรือความคิดส่วนตัวว่ากูไม่ชอบมึงนะครับเนี่ยกูจะทำทุกวิถีทางไอสัตว์สงสัยฟังเพลงพี่แซกมากเกินไป อะไรนะบีทำทุกวิถีทางเพื่อให้ปู่นั้น นะครับปิดเฟซไปใช่ป่ะแบบนี้ป่ะนะครับบางทีอย่าฟังเพลงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยต้องเอาหลักความเป็นจริงรู้ว่าฮะไอ้บีฟักแตกแต่ถ้ามึงไม่มีประสบการณ์นี่กูจะบอกมึงให้นะกูจะบอกให้เลยก็ได้ว่า แม้แต่ความคิดของมึงเองมึงต้องคิดถึงคนรอบข้างใช่ไหมถ้ามึงควายนะครับมันก็จะลามไปถึงพ่อแม่มึงด้วยนะครับเพราะว่าพ่อแม่มึงไม่มีปัญญาสอนนะครับปกติแล้วเนี่ยนะครับกูเนี่ยนะครับพ่อแม่สอนนะแต่ว่าไม่ได้สอนตอนเล็กๆนะครับเพราะกูเป็นเด็กวัดนะครับเมื่อกูไม่มีพ่อแม่สอนกูไม่เคยคิดเป็นปรมนะครับกูไปหาหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อหลวงตาหลวงน้าหลวงลุงนะครับเขาก็สอนอย่างนี้นะลูกอย่างนี้นะลูกเห็นไหมนะครับ บางทีบางสิ่งบางอย่างฮะหัดฟังคนอื่นบ้างก็ดีนะครับผมเนี่ยขนาดเพื่อนแอดมินเนี่ยนะครับเพื่อนๆทุกคนแอดมินจิตอาสาเพื่อนเฟซทุกคนที่มีอายุมากกว่าผมเนี่ยเขาเข้ามาทักแชทบอกปู่ครับไอ้ตรงเนี้ยผมขอนะครับปู่ครับเนี่ยไม่ต้องอะไรมากหรอกครับเนี่ยอย่างคุณ นะครับอะไรเนี่ยนะครับสุภกรเนี่ยนะครับจะคอยเตือนคอยบอกผมตลอดปู่ครับตรงนี้ผมว่าไม่ดีนะเอาลดน้อยลงหน่อยนะครับแต่ถ้ามันจำเป็นต้องพูดก็พูดได้แต่ให้ลดลงหน่อยนี่คือเขาเป็นครูให้เราเนี่ยนะครับนะครับเนี่ยอย่างคุณดุปกรณ์ชัยมงคลเนี่ยครับเขาก็สอนนะครับเขาก็บอกนะครับครูปู่ครับผมก็รักปู่นะแต่ว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างตรงนี้ผมขอให้น้อยลงหน่อยปู่ครับพยายามหลีกเลี่ยงประเด็นแบบนี้นะครับมันไร้สาระเขาก็จะสอนเขาก็คอยบอกถามว่าผมรู้จักเขามาก่อนไหมก็ไม่รู้จักแต่เราเคารพกันด้วยในสถานะเพื่อนมนุษย์และผมจะไม่เหยียดหยามศาสนานะครับไม่ว่าศาสนาใดๆนะครับ มีคนทำผิดทุกศาสนานะครับศาสนาไม่เคยสอนให้บุคลากรเป็นคนเลวไม่ว่าด้านความคิดการกระทำนะครับหรือการเป็นอยู่ต่างๆเพราะฉะนั้นผมจะไม่เหยียบย่ำศาสนาหรือครูนะครับต่างๆนะครับผมจะเล่นที่บุคลากรเลย